เย็นย่ำค่ำแล้ว เห็นก็ ยอดมันอ่อนๆเดี๋ยวจะเก็บไปทำอาหาร นู่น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  ไป เก็บ ก็จะเห็นนะมันจะมีผักตบ ต้นเล็กๆนะ เห็นฝั่งซ้ายมือ เห็นฝั่งซ้ายมือเนี่ยเป็นผักตบชวา ผักเนี่ยผักตบชวาใบมันจะเล็กๆกลมๆส่วนเนี่ยมันจะเป็นใบเหมือนบอน นี่นะ ให้ดูนะครับ เนี่ยมันจะเป็นใบแบบคล้ายๆใบบอนนะ ใบมันจะใหญ่ๆแล้วมันจะสูงกว่าผักตบชวา สังเกตง่ายๆนะครับมองไปข้างหน้าจะเห็นมันจะมีบางกอที่ขึ้นมาสูงกว่า อันเนี้ย เรียกว่าผักตบไทย ผักตบไทยอะกินได้ เนาะผักตบไทยนี่กินได้เอามาทำแกงได้เดี๋ยวแป๊บ อันนี้เป็นตบที่เราได้มา อันนี้เราจะเอาออก รากอ่อนๆ ตรงนี้มันกินไม่ได้ ต้องตัดทิ้ง ไปใช้แค่ตรงนี้ โซนอ่อนๆเนี่ย ที่เอามาทำแกง ด้านไหนถ้ามันแก่ ถ้ามันแก่แบบนี้ตัดออกไปเลย กลับมา มาก็กิน ผักตบนะครับ ผักตบน้ำปิงเนาะ ที่เราไปเก็บมาไม่ใช่ผักตบชวานะครับผักตบชวานี่มันจะเป็นก้าน มันจะบ่อ้วนอย่างนี้นะครับ อันนี้ผักตบน้ำปิงเนาะ พอได้ผักตบมาปุ๊บเราจะมา ไซส์มันก่อนนะครับทำความสะอาด เอาหากมันออก ประมาณนี้นะครับ แล้วเขาจะซอยเป็นก้อน หนึ่งต้นนี่ได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวมันลืบ ลืบเสร็จแล้วเราก็เอามาซอย ผักตบลูกปิงนี่แกงส้มกับลำนะครับตำน้ำพริกแกงส้มแล้วก็ แกงส้มใส่ปลาเนาะ ลำ ถ้าจะให้ดีก็แกงส้มใส่มะขามเปี๊ยะครับ ใส่มะขามเปี๊ยะสักหน่อยแล้วตำน้ำพริกแกงส้มธรรมดา เนาะ ดอกน้ำปิงของเรา เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปกั้น ใส่น้ำนะครับใส่เกลือให้หน่อยแล้วก็กั้นแล้วบีบเอาน้ำมันออกนะครับ ก่อนที่เราจะแกงเนาะ คั่วผักตบเนาะที่เราผักตบซอยผักตบแล้วเราไปล้างสองสามน้ำนะครับ น้ำแรกนี่เอากั้นเกลือก่อนนะครับผักตบแล้วโดนเกลือแล้วก็มันจะ ยุบเบยนะครับปฏิกิริยาผักกับ ความเค็มเนาะ ที่เต็ม กระมังมาเลยเลยนะครับ ล้างกันกันน้ำเกลือน้ำแรกแล้วก็ล้างกันให้มันสักสองน้ำเนาะ บีบเอาน้ำออกนะครับเราจะได้ผักตบพร้อมจะแกง พร้อมจะมาคั่วผักตบใส่ยอดส้มนะครับนี่ เมนูลูกน้ำปิงนะครับ ตำพริกแกงไว้แล้วพริกแกงสูตรดั้งเดิมของครัวพ่อบ้านแนวๆนะครับ น้ำพริกแกงเมืองสูตรหนึ่งนะครับเดี๋ยววางลิงก์น้ำพริกแกงไว้ให้ ที่เร่งไฟไว้ให้น้ำมันมันฮ้อนไอ้ให้กระทะมันฮ้อนก่อนนะครับ เรากระทะฮ้อนใส่น้ำมันแล้วก็เบาถึงไฟ ล่างไฟอ่อนล่างนะครับคั่วพริกแกงเขาก่อน ลำแรกเลย ตามสูตรอาหารเหนืออาหารเมืองนะครับคั่วพริกแกงหอมก่อน พริกแกงหอมแล้วก็ หมูครับ นี่ใจหมู ประมาณ สี่ขีดเป็นหมูสามชั้น แล้วก็หมูติดมันผสมกัน ถ้าไม่ได้จามเชี่ยวๆนี่มันพริกแกงมันหอมครับมันหอมแล้วก็ แกงเขาจะรสชาติเข้มข้น เสร็จแล้วเราใส่น้ำล้างครกลงไป คั่วผักตบนะครับ คั่วผักตบน้ำปิงนะครับ แต่เจ้าปลาไปเก็บมาพอแล้วเนาะมันเจอผักตบชวานะครับ คล้ายๆกันแต่บ่ใจ สมพองว่าผักตบชวากินไม่ได้แต่จริงๆผักตบชวากินได้นะครับ ไหลของมันกินได้นะครับ แต่มัน เอายากหน่อยต้องเสียเวลา ผักตบเฮานี่ กินง่ายกว่านี่เป็นผักตบไทยครับอยู่ข้างแต่ แหล่งน้ำจืดทั่วไป ใส่น้ำเป็นหล่อแล้วก็ เร่งไฟกลางได้เลยครับ หมูมาดูดซับพริกแกงเข้าไปนะ เราก็ใส่ผักตบของเราลงไป ขออนุญาตใช้มือนะ ใส่ผักตบใส่ไปแล้วนะก็โกนหน่อยนะครับ ตบสีข้าจะนักไปหน่อยนะ เดี๋ยวขอใส่น้ำหล่อสักหน่อย ใส่น้ำไปน้อยเดียวครับ น้ำความร้อน ตอนนี้เร่งด้วยไฟแรงได้แล้ว เป็นตัวน้ำความร้อนแล้วก็ละลายพริกแกงไปตัวในตัวเนาะ พอเนอะตอนนี้เต็มหม้อขังนะกลนก็ได้นะ คลุกเคล้าพริกแกงทั่วๆนะฮะในกำเดียวไปได้เนี่ย น้ำอยู่ตันฮ้อนดีก็ หยอดลงไปละ ฝาควบไว้เลยครับ แต่ยังเบาไฟด้วยนะครับ ควบไฟไว้ไม่ได้ แล้วโปะฝาไว้สักกำรอมันเดือดครับ ปรุง แล้วก็จะมาโกนให้มันเข้ากันนะครับ ใส่แป้งหวานไปแล้วก็ คนให้ทั่วทั่ว ตอนนี้ผักสุกแล้วเนี่ยยังมัน เช็คดูก่อน อืม สุกแล้วครับผักสุกแล้ว เราจะออมไว้ให้ผัก นิ่มให้สักหน่อยสักกำหนึ่ง เติมน้ำมันสักหน่อยนี่ นี่คือข้าวเจ้า ราดข้าวเจ้าสักก่อน ตอนนี้เรารอแค่ให้ผัก นิ่มมันกำหนึ่งให้เปื่อยให้เปื่อยสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ ยอดส้มปล่อยในใส่ยอดส้มปล่อยลงไปเลย เป็นนี้เป็นขั้ว ขั้วส้มครับ แล้วก็มะเขือส้ม อันนี้ซื้อมาสิบบาทเดี๋ยวผมใส่แค่สักเกินให้พอ เดี๋ยวใส่ยอดส้มไปก่อนถ้ามันส้มนักก็ไม่ต้องใส่มะเขือส้มนักมะเขือส้มนี่เรา ใส่ให้มันตกแต่งให้ แกงของเรามันมีสีสันน่ากินขึ้นนะครับ ถ้าแต่ถ้าใส่นักมะเขือส้มน้อยมันจะส้ม ขอออมพักอีกสักคำหน่อย ใช้เวลานิดนึงครับ เบาไฟนะครับ ตั้งแต่ตั้งแกงตะกี้นี่ยังไม่ได้เบาไฟเลยนะ เบาไฟได้แล้ว นี่คืออาการสุกดีครับ สุกดีแน่นอน เพราะว่ามันดูดน้ำแล้วก็ความร้อนเข้าไปมันจะปองตัวขึ้นมาครับ อย่างว่านะผักตบ ข้างในนี่มันมีฟองอากาศนะครับ มันเป็นผักที่มันมีเยื่อเหมือนตูนเหมือนบอลนะครับ ของโกสกัมกันหนอกปีกขึ้นไปเหมือนเก่า ละ โกนแล้วมันก็หยอบลงไปเนาะ นี่ยอดส้ม ใส่ยอดส้ม ลงไปแล้วก็โคนสักหน่อย คนสักหน่อยนะมันเข้ากับแกงเนาะ ทั่วๆรสชาติจะได้ไปทั่วถึง ยอดส้มเสร็จแล้วก็มะเขือส้มครับ ผมซอยไปเกลืองเดียวนะ ประมาณสิบแก่น ตกแต่งแกงให้มันมีสีสันดู น่ากินมากขึ้น มะเขือส้มใส่กับเดียวกับซุกแล้วครับ ขอ สักประมาณนาทีเดียว โขบไว้ให้มันเดือดถึงกำนึงครับ เดือดแล้วก็เป็นอัน เป็นที่พอใจของพ่อครัวละผมก็จะปิดแก๊สแล้วนะ ปิดแก๊สแล้วออกมาโกนครับ ใช้ความร้อนในกระทะนะครับ ปรุงรสต่อ ต้องกลัวบะเขือส้มจะบะสุกบะเขือส้มนี่จุ่มน้ำร้อนกับเดียวกับสุกแล้ว ก็เสร็จแล้วครับ ในเมนูของเราวันนี้นะครับ คั่วผักตบใส่ยอดส้มปล่อยครับ ใส่หมูสามชั้นนะวันนี้เนาะ ลองดูนะครับ ใครไม่เคยกินเมนูนี้ลองดูได้เลยนะครับ กินได้ครับ ผักตบกินได้ครับ กินมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่แล้วครับ ของลำของแซ่บ ของลูกแม่น้ำปิงนะครับวันนี้ โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.